สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็พบกับรายการ OTAKU LAND นะครับซึ่งผมเว็บมาสเตอร์ครับ
คณะจังค่ะ
แอดมิน AK47
แอดมิน Blacksmith
ซึ่งรายการของเรานะคะ ก็เป็นรายการที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของกลุ่มคนที่ชื่นชอบเกมการ์ตูนของเล่นอย่างบ้าคลั่งเหมือนกับพวกพี่สามคนนี้แหละ
ปิกาปิกา
ไม่ใช่แล้วพี่ไม่ใช่โอตาคุแล้วนี่ดูอันเนี้ย 5กล่องเนี่ยมาจากไหน
อะไรเหรอ ของใครของใคร
ของใคร
พอดีได้เงินอั่งเปามาไงได้เงินอั่งเปาก็เลยซื้อเนี่ยเซตเลยพระเอกจากซีรีส์กันดั้มบิลไฟเตอร์ทรายนะเนี่ยมาแบบครบเซตเลย
อ๋อ โอ้ ป๋า
ก็โอกาสนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าซินเจียยุอีซินนี้ฮวดไช้ด้วยนะครับก็ขอให้ผู้ที่ชมอยู่ทางบ้านเนี่ย เล่นเกมต่อกันพลาให้มีความสุขนะในปีใหม่นี้นะครับ
ครับผม
แล้วก็ร่ำรวยด้วย
แง่ร่ำรวยแน่นอนรวยๆเฮงๆได้เดี๋ยวหลังไมค์
นะคะ อ่างเปาตัวไกด์ให้น้องบ้างดิ บ้า
วันนี้เราก็มารวมกลุ่มกันอีกแล้วแล้ววันนี้เราจะมารวมกลุ่มทำแข่งอะไรกันดีเนี่ย
เจออีกแล้ว
นี่เลยครับชั่วโมงนี้ต้องเกมนี้เลย Street Fighter
เฮ้ย
อ้าวไม่ได้แผ่นมาจากไหนอะ
5 และครับต้องขอขอบคุณเลยครับร้านเกม
ไม่ยอมบอก
This Channel Fortune Town ชั้น 3 ร้านเกมดีส่งตรงถึงบ้านคุณ
เอาอะ หัวเราพี่กินนะฟอร์จูนทาวน์ชั้น3
ใช่และเป็นเกมที่ผมโคตรจะถนัดเลยครับ
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่
Street Fighter เนี่ยนะ
เฮ้ย
คุณเก่งแค่ไหนเนี่ยคุณเก่งแค่ไหน
เฮ้ย
<laughs> ไม่อยากจะคุยผมนี่ระดับตำบล
ใช่
ระดับจังหวัด
เหรอ
เฮ้ย แต่ผมมี
เฮ้ย
คลิปหลักฐานอยู่นะว่าที่คุณไปโดนเว็บมาสเตอร์ยำที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าอ่ะ
นั่นมันภาคเก่าแล้ว
เฮ้ย
จัดว่ายับเลยนะตอนนั้นอ่ะ
เอ้ยนั่นมันเทปเก่าแล้ว
แต่หนูมั่นใจในพี่เอเคยังไงวันนี้
เห็นป่ะ
เฮ้ย
เก่งกว่าแน่นอน
แน่นอน
เอางั้นนะ
ไปนะ
เอางี้ไหมแพ้แจกเลยแพ้หนึ่งยกหนึ่งกล่องหนึ่งยกหนึ่งกล่อง
แพ้แจกเลยเหรอ แพ้แจกเลยเหรอเอ้ยนี่ผมเอามาต่อเองนะเนี่ย
เอาแจกเธอ
ฮะ
ใจเปล่าพี่น็อตใจเปล่า
ใจเปล่า
กล้าเปล่า
ใจเปล่า
เฮ้ย
กล้าเปล่า
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วอ่ะมันไม่แพ้อยู่แล้ว Street Fighter นี่ของถนัดผม
ก็ถ้าเกิดแพ้1แมตช์ก็เอาไปเลย 1 กอง
หนึ่งกล่อง
แพ้หนึ่งบินเอาไปเลยเนี่ยหนึ่งกล่องหรือว่าเลือกเอาตัวไหน
โอ้นี่หน้าตักเยอะขนาดนี้เฮ้ยแล้วคุณน่ะหน้าตักคุณมีอะไรบ้างเนี่ย
ได้เลย
ไม่มีอะไรเลยมีนี่ครับน้องคณะคนนี้เลย
เฮ้ยแล้วคุณไปยุ่งอะไรกับเขาเนี่ย
ฮะ
อ้าวเราคุยกันแล้วว่าถ้าผมแพ้หนึ่งยกน้องคณะถอดหนึ่งชิ้น
ฮะ
ใช่เหรอ
คุยกันแล้ว
ไม่ได้ถามสุขภาพอะไรกันเลย
เฮ้ย
เนื้อเลยเหรอ
เกมที่แล้วพี่ก็ชนะเพราะฉะนั้นเกมนี้ก็จะเป็นเหมือนนั้นอีก
อ๋อ
หนึ่งแมตช์หนึ่งชิ้นเว้ยเฮ้ย
เอ้ย อย่างนี้หวานหมู
เอเคผมอยากอยู่ฝั่งคุณว่าก
โอเค งั้นมาเจอกันเลยดีกว่า
มาเจอกันเล ย Street 5
นี่ครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับระหว่างเว็บมาสเตอร์กับแอดมิน AK47 นะ
ไม่มีการออกมือนะ
ศึกขี้ฟันนะครับหลังจากบัฟกันมา2 ปีกว่านะ ตั้งแต่ภาค 4 ยันภาค 5 นะ เดี๋ยวดูดิจะย้ำแค้นหรือจะแก้แค้นได้
เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวหลังฉากก่อนได้ไหม
เฮ้ย นะครับเคนปล่อยพลังฮันโอเคน โดนสกัดไม่ได้ เฮ้ย
โอ๊ย มึน
สังเกตดีๆนะริวนี่เขาจะชอบปัด รีแพร์แพริ่งออกแพริ่ง นี่เขาปัดได้เฮ้ยปัดได้
เฮ้ยได้ด้วยเหรอเฮ้ย
นี่เป็นลูกเล่นของภาคนี้
เอาประโยชน์เอาประโยชน์
เราไม่จำเป็นต้องตั้งการ์ดก็ได้นะภาคนี้ปัดพลังได้ด้วยโอ้ยอดมาก
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ แบบไว
เอาเป็นชุดใหญ่เลยอย่างเงี้ย
เฮ้ยพี่น็อตเอาเลยประเด็นซึ้งประเด็นซึ้ง จะถอดแล้วจะถอดแล้ว
ตายด้วยท่าอะไรเนี่ย
ทำ
ตายด้วยโชริวเคนสวยๆ
หนึ่ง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 
เล่นอย่างนี้ไปกินบะหมี่รอแล้วนะ
เออจะเฮ้ยเราให้มันมีความเราต้องทำให้มันมี
นะ ไหนชิ้นแรก
เอาซัดก่อนเลยระหว่างที่ตีเผลอ
ความตื่นเต้นก่อนไง
ชิ้นแรกคือหมวก
เออ
เจเซสู้ดิ
อะไรแล้ว
เฮ้ย
อะไรแล้ว
เฮ้ยมีแชมป์ประจำตำบลเหรอเนี่ย
เฮ้ยทั้งตำบลมีผมอยู่คนเดียว
โอ
ลืมถามเลยนะตำบ้ลกี่คน
ผมเห็นคุณเป็นแชมป์ประจำตำบลตั้งแต่ตอนเล่นการ์ดยูกิแล้วเนี่ย
โอ้ยเอ้ย
ก็ถึงบอกไงทั้งตำบลมีผมอยู่คนเดียว
ชนะมากเลย
เฮ้ยจะตาย
ต่ออีกแล้ว
ให้ต่อยเลยให้ต่อยให้ต่อย
เฮ้ยนี่โคตรหยาม
เอามาให้ต่อยเลย คือแบบอยากแจกไงอยากแจกไงเอาให้ต่อยเลย
อ๋ออยากแจก จัดให้
เ
จัดให้
ยับยับยับ
ขอท่าแบบหนักๆเลยป่ะ
หนึ่งกอง
หนึ่งกองนะหนึ่งกองนะ
บ่อยมากอ่ะ
กลัวแฟนกดไม่ได้ใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
สุดท้ายนะตัดสินแล้วนะ
เอาเลยเอาเลยตอนนี้
จะได้กล่องที่สองเปล่า
ต้องปลดเสื้อให้ได้ต้องปลดเสื้อให้ได้เลย มา
เอ้ย
โอ้ยลืมไปมีดอกสอง
โอ้
เออ
เหรอ ไม่โดนเลย
ก็เอาดี
เฮ้ยเฮ้ยระเบิดเกมเลยเหรอ
สูสีสูสีดูดี
เฮ้ย ระเบิดเกมไม่ได้
ดีมากอะตอน
ฮาโดเคนไฟฮาโดเคนไฟ
เฮ้ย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 
อะไรอ่ะ
ไปตายเลย
เกมนี้มันภาพสวยเนาะ
ใช่
ขายฉากบูใช่ไหม
สองชิ้นสองชิ้น
ถอดเสื้อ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 
หนูย้ายค่ะ เฮ้ย ไม่มีอะไรวันนี้ไม่เห็นอะไรวันนี้เห็นแค่นี้อะถอดแล้วนะดูสภาพพี่เอเคดิ
สภาเหล็กออนไลน์แหล่งรวมสินค้าเกมการ์ตูนของเล่น ราคาดีส่งถึงบ้านต้องสภาเหล็กออนไลน์
อยู่กับคานะจังและพี่ AK ค่ะในช่วงของโอโตคุทอล์กนั่นเอง
ครับ
แล้ววันนี้เนี่ยเรามาพูดคุยถึงเรื่องราวเกี่ยวกับดราก้อนบอล
อือหือ
ในส่วนที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้
ครับ
ก่อนอื่นเลยถามเลยดราก้อนบอลมีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะ
การ์ตูนดราก้อนบอลเนี่ยนะครับเป็นผลงานของอาจารย์โทริยามะอากิระที่เคยฝากผลงานไว้กับหนู ด็อกเตอร์สลัมกับหนูน้อยอาราเล่นะครับนี่คือผลงานชิ้นที่สองของเขานะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับลูกแก้วมังกร7ลูกนะครับที่ใครสามารถรวบรวมมันครบเนี่ยก็สามารถขอพรกับเทพเจ้ามังกรได้
อืม ลูก
ไอ้นี่
คือขออะไรก็ได้
ใช่ แก่นของเรื่องมีเท่านี้แต่ว่าเรื่องราวมันก็จะลากยาวว่ามีชาวต่างดาวมาบุกโลกอะไรเงี้ยซึ่งเนื้อเรื่องก็จะเล่าผ่านเด็กหนุ่มที่ชื่อว่าซุนโกคูแต่บ้านเรานะฮะทางช่องเก้า
อืม ไม่คุ้นใช่ไหมคุ้นอ่ะ
ไม่คุ้นไม่คุ้นแน่นอนแต่ถ้าเราบอกว่าซุนโงกุล
อ่ะโงกุลคุ้นเลย
ใช่เพราะช่องเก้าเขาเรียกอย่างนั้นเพราะว่าตัวละครที่มาเนี่ยก็มาจากตำนานไซอิ๋วไงก็เลยเรียกกึ่งกึ่งว่าหงอคงโกคูก็เลยเป็นโงกุลไปเลย
อ่า แบบผสมผสมกัน
ผสมกันไปใช่เนี่ยก็มีประเทศเราเนี่ยประเทศเดียวที่เรียกโงกุลนะฮะ
คือถ้าพูดถึงดราก้อนบอลน่ะก็จะได้ยินแต่ชื่อตัวละครเนี้ยแต่จริงๆแล้วถ้าในเรื่องเนี้ยตัวละครเด่นๆมีอะไรบ้าง
ใช่ ส่วนใหญ่จะเป็นชาวไซย่านะฮะ
ไซย่า
ใช่ชาวไซย่าเนี่ยที่มาบุกโลกเนี่ยแหละฮะ
อ
โงกุลืเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกันเป็นชาวไซย่าที่มาบุกโลก
ม อ้าว ไม่ใช่พวกเรา
แต่ทีนี้เขาถูกส่งมาตั้งแต่แบบเบาะ แบบส่งมาที่โลกมาตั้งแต่ยังเล็กเลยจำความไม่ได้เลยแต่มีคนมนุษย์เก็บไปเลี้ยงทำให้เขาเหมือนว่าผูกพันกับโลก อะไรประมาณนี้
กลายก็เลยแบบซึมซับเงี้ยหรอ
ใช่ซึมซับกลายเป็นมนุษย์โลกใช่
กลายพันธุ์ เป็น
ประมาณนี้
ประมาณนี้
ใช่
อย่างนี้ก็คือมีไซย่า
ครับผม
และอย่างนี้เวลาที่เขาชอบเรียกกันอ่ะหนูได้ยินบ่อยมากเลยนะ
อือฮึ
ซุปเปอร์ไซย่า
อืมซุปเปอร์ไซย่าซุปเปอร์ไซย่าเป็
คืออะไรแตกต่างยังไง ทำไมต้องซุปเปอร์
นสิทธิ์เขาเรียกว่า signature หรือเป็นลักษณะเฉพาะของเผ่าพันธุ์ชาวไซย่าผมต้องเล่าย้อนไปนิดนึงเผ่าพันธุ์ไซย่าเนี่ยมันมาจากดาวเบจิต้าซึ่งเป็นดาวบ้านเกิดของซุนโงกุลหรือชื่อเดิมเขาคือคาคารอต
ตา
นะฮะคาคารอตเนี่ยมาจากชื่อก็มาจากผักผลไม้ต่างๆอย่างคาคารอตก็มาจากแครอทพี่ชาย ลาดิสก็มาจากหัวไชเท้าอะไรอย่างเงี้ย
ผัก
ใช่เบจิต้าคู่เพื่อนรักคู่แข่งคุ้มดีคุ้มร้ายของพระเอกเราเนี่ยก็มาจากคำว่า vegetable ที่แปลว่าผัก
อ
ประมาณเนี้ยครับ
ืม
แล้วทีเนี้ยไอชาวไซย่าเนี่ยที่มาบุกโลกเนี่ย มันจะมีความสามารถพิเศษในการรีดพลัง รีดพลังจนใช่แล้วมันจะเร่งพลังได้ถึงขั้นแบบผมเปลี่ยนสีเป็นอะไรไปเรื่อยของมันเลยผมยิ่งยาวยิ่งเก่งใช่
รีดพลัง ที่เวลาแบบเขาชอบแซวกันใช่ไหมเวลาเห็นใครแบบว่าทำผมตั้งๆอะไรเงี้ยเออ
อืม ใช่โอ้นี่ซุปเปอร์ไซย่าก็นี่เลยทรงนี้เลยนะฮะ
มันเป็นที่มา
ใช่
ของงี้นี่เองและอย่างนี้พลังเนี่ยค่ะมันมีมันวัดเป็นอะไรได้มั่ง
ครับผม คือในเรื่องเนี่ยมันจะ
ได้ไง
มีอุปกรณ์วัดที่เรียกว่า Scouter เนี่ยก็เดี๋ยวผมเนี่ยมันจะมีข้อมูลตรงนี้ที่อธิบายไว้ว่า
เฮ้ยบ้า มันวัดออกมาเป็นระดับได้เลยเหรอ
ใช่วัดเป็นระดับได้เลยใน Scouter เนี่ยจะบ่งบอกเลยว่ามนุษย์ธรรมดาอย่างเราเนี่ยมีพลังแค่5หน่วยแต่ของซุนโงกุลเนี่ย มีพลังมากถึง80,000 ล้าน
โอ้โห
ใช่
กี่เท่าอ่ะ
ก็ไม่รู้ละครับกี่เท่าไม่รู้ละแต่นับจากร่าง3นะผมยาวกว่านี้ซึ่งพลังเอานับจากตัวท็อปสุดของที่อาจารย์โทริยาม่าแกกำหนดไว้ก็คือ
อืม
ความสามารถเนี่ย 16,000 ตันคือความสามารถในการยกของเขาเนี่ยสามารถยกรถบรรทุกได้ถึง625คัน
โอ้โหย
ใช่ด้วยมือข้างเดียวด้วยความเร็วของเขาอยู่ที่
มือข้างเดียว
250 ล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะเรียกว่าเร็วเร็วกว่าเสียงแต่ไม่เท่าแสงแล้วก็ยังมีเรื่องพลังทำลายของเขานะนิวเคลียร์1ลูก50
อ่ะ
ล้านเมกะตันแต่ไอเนี่ยหมอเนี่ยมีพลังมากสูงสุดถึง
สามารถ
30,000 ล้าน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 เมกะตัน
ลัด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 โหยกี่ศูนย์เนี่ย
ก็เติมศูนย์ไปอีก18ตัวครับ
18ตัว
ใช่ครับผมก็ถือว่าทำลายโลกซ้ำสองได้ไม่หลายรอบเลยล่ะ
โอ้โห คือจริงๆถ้าแบบพลิกหน่อยอยากจะแบบว่าทำลายโลกเนี่ยทำได้เลยนะ
ทำได้แต่เขาไม่ทำเพราะเขาเป็นพระเอก
อ๋อเขาเป็นคนดีไงคือ่เขาแบบว่ามีความสามารถแต่ว่ามันอยู่ที่จิตใจของเขาใช่ไหม
เขารักโลกใช่ ใช ใช่ ใช่ครับก็เหมือนกับผมเนี่ยแหละครับ
ว่าเขาทำหรือเปล่า เหมือนกับพี่
ใช่
ใช่เหรอ
หนูหาจุดเหมือนไม่ได้เลยอะ
เอ้ยนี่ไงผมยาวร่างสาม
โอ้โห
อืมครับผม
เฮ้ยข้อมูลแน่นอะ
อืมครับ
เอามาจากไหนเนี่ย
ก็มาจากเว็บไซต์ต่างประเทศหลายๆแหล่งเว็บไซต์แล้วก็มาสรุปข้อมูลให้ได้อ่านกันเนี่ยครับให้ได้ฟังกั่น
นี เฮ้ยดูดีอะ เวลาเราจะได้ข้อมูลดีๆนะเราต้องถามจากพวกโอตาคุเลยนะคะ
เฮ้ยผมไม่ใช่โอตาคุ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่แน่นอนครับ
เอาเป็นว่าใช่ไม่ใช่ไม่รู้แหละแต่เราก็ได้ข้อมูลดีๆนะคะและที่สำคัญข้อมูลแน่นขนาดนี้คงต้องขอขอบคุณพี่ AK ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาเป็นว่าโอตาคุทอล์คครั้งหน้านะคะจะเอาเรื่องราวเกมการ์ตูนหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นอะไรมาฝากกันก็ไปติดตามในครั้งหน้าละกันค่ะกับในช่วงของโอตาคุทอล์ค
อยู่ในช่วงโอตาคุสไตล์แล้วนะครับ แล้ววันนี้คนดังที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรานะครับก็คือพี่ยงยุทธทองกองทุนนะครับพูดชื่อไปอย่างนี้นี่อาจจะงงๆนะงงๆนะแต่ถ้าพูดถึงนะครับพี่สินนะครับอ๋อแห่งค่ายหนังชื่อดังนะครับ GDH นะครับโอ้โหนี่รู้จักกันแน่นอนนะครับวันนี้มาร่วมพูดคุยกันครับ สวัสดีครับพี่ศิลป์
สวัสดีครับผม
เป็นยังไงบ้างครับ
สบายดีครับดีครับ
โอ้สบายดีนะ
วันนี้เขินนะครับเนี่ย
โอ้เกินใช่ไหม
พอได้ยินชื่อรายการแล้วแบบว่า โอ้โห เราเบอร์นี้แล้วเหรอ
โอ้
โอตาคุเลยนะครับ
<laughs> โอตาคุครับพี่โอตาคุ
<laughs> ครับผม
ครับพอจะบอกเล่าคร่าวๆเลยครับว่าเราเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงเนี่ยเล่าให้น้องๆฟังนิดนึงครับพี่
อ่า ได้ครับก็ ชื่อเล่นชื่อว่าสินนะครับยงยุทธทองกองทุนครับ ตอนนี้ก็ทำหน้าที่เป็นกรรมการบริหารอยู่ที่บริษัท GDH 59 แล้วก็
GDH 59
ใช่ครับ แล้วก็งานที่ต้องทำอยู่ก็คือก็เป็นผู้กำกับด้วย แล้วก็เป็นผู้อำนวยการสร้างด้วย แล้วก็ดูแลด้านธุรกิจต่างประเทศของบริษัท GDH 59 ครับก็คือมีหน้าที่เอาหนังไทยของเรานี่แหละ
ครับพี่
ไปเผยแพร่ในต่างประเทศให้ได้มากที่สุดครับ
ถามคร่าวๆครับถามย้อนไปนิดนึง
ครับ
GDH 59ใช่ไหมครับหรือเมื่อก่อนก็ GTH เนี้ยเมื่อก่อนนี่เรื่องดังๆนี่มีอะไรบ้างนะครับพี่
ถ้าจะเรียกว่าเอาที่แบบป๊อปที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องพี่มากพระโขนง
พี่มากพระโขนงโอ
นะครับ ก็เป็นหนังท้ี่ยังครองสถิติ หนังไทยรายได้สูงสุดตลอดกาลอยู่
เท่าไหร่นะครับพี่
รายได้ทั่วประเทศคือ1,000 ล้านบาท
1,000 ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับโอ้
ครับ หรืออย่างก็ล่าสุดนี้ก็จะน่าจะมีเป็นพวก เมไหนไฟแรงเฟอร์
มีไหน
ฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอนะครับ
ฟรีแลนซ์
ก็มีเรื่อง I Fight Thank You Love You
โอ้ดังๆทั้งนั้นเลยนะพี่
นะครับนี่ก็คือ หนังในช่วง 2-3 ปีหลังก่อนที่ บริษัท GDH จะปิดตัวลงครับ
อ๋อตอนนี้กลายเป็นโฉมใหม่แล้ว
ครับผม
GDH
ก็จะเป็นอีกบริษัทหนึ่งแล้วครับ GDH 59 ครับ
อ่าผลงานก็รอติดตามมาได้เหมือนเดิมนะครับพี่
ใช่ครับก็ผลงานเรื่องแรกของบริษัทก็น่าจะออกสู่สายตาประมาณเดือนสิงหากันยาของปีนี้ครับ
สิงหากันยาปีนี้นะครับพี่อ๋อเดี๋ยวรอติดตามเลยนะแต่วันนี้ช่วงโอตาคุสตาร์นะครับพี่สัมภาษณ์คนดังในวงการแล้วครับพี่
ปีนี้ครับ ต้องครับ ครับผม นะครับ ครับ ครับผม
เรื่องงานก็คงพักไว้ก่อนแล้วกัน
ครับ
ก่อนอื่นเลยครับพี่ อยากทราบถึงตัวละคร character ครับพี่ที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยน่าประทับใจสำหรับพี่เองเนี่ยมีตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับพี่
ครับ ถ้าในเชิงของเป็น character เองเนี่ยนั่นน่าจะเป็นตัวละครที่เรามักจะชื่นชอบตั้งแต่ในวัยเด็ก
อ๋อชื่นชอบวัยเด็ก
นะครับ อย่างของผมเนี่ยตอนนี้ผม จะมีอยู่2 character ที่จะชอบนะครับ
ของ character ชอบ
ก็คือ1คือ Astro Boy
Astro Boy หน้าตาไงครับพี่
หรือเจ้าหนูอะตอมอย่างตัวนี้ครับอย่างตัวนี้นะครับ
ตัวนี้เลยนะ นี่ Astro Boy
ใช่ครับ แต่ว่าตอนนู้นตอนเด็กที่เราเคยดูอ่ะเราก็ดูไม่รู้เรื่องเลยนะ เราแค่ชอบ
อ๋อ
character มันรู้สึกว่า ตัวดีไซน์มันเจ๋งดีเลยครับ
ดีไซน์
หรืออย่างอีกตัวหนึ่งก็คือตระกูลอยู่ในตระกูลอุลตร้าแมน
อุลตร้าแมน
ใช่ครับ แล้วโดยที่จะมีตัวที่ชอบที่สุดก็ได้เป็นอุลตร้าแมนเซเว่นก็
อุลตร้าแมนเซเว่น
คือตัวนี้
ถ้าไม่ตายเป็นไงพี่
มีสามารถถอดไอซ์ลักเกอร์เคลี้ยงไปได้ตรงเขาตรงหัวเนี่ยหรือปล่อยแสงไอออกมาได้โดยท่าใช่ครับ
อ๋อ โอเค โอ้ ปล่อยแสงก็ได้เหมือนกัน โอ้นี่คือตัวนี้เลยนะ
สิ่งที่เป็น ความรู้สึกพิเศษส่วนตัวเล็กๆของมันก็คือตัว character ตัวเนี้ย on air หรือออกสู่สายตาผู้คนในปี 1967 ซึ่งเป็นปีเกิดเดียวกับผม
1967 โอ้พี่เกิดเดียวกับพี่เลยครับอย่างนี้
ใช่ครับซึ่งอายุก็เกือบจะ50 ปีแล้วครับสำหรับ character นี้
โอ้งั้นเลยเหรอโอ้ตัวนี้เนี่ยนะแต่ก็ยังดังอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับพี่
ใช่ครับคือตัวนี้เลย ก็ด้วยความที่ว่าทางญี่ปุ่นเขาทั้งสะสมแล้วเขาก็แบบว่า maintain ในตัวหนังรุ่นใหม่ๆที่เป็น character อุลตร้าแมนรุ่นใหม่ๆแล้วเนี่ยหลายๆครั้งตัวคลาสสิกเหล่านี้ก็ยังจะมาปรากฏโฉมมีบทบาทอยู่ ตามเรื่องราวเพราะฉะนั้นก็เลยยังไม่หายไปไหนแล้วก็ยังมีแฟนรุ่นอย่างรุ่นประมาณอย่างรุ่นผมเนี่ยที่เติบโตมาเนี่ยเขาก็ยังมีการผลิตของออกมาที่
อ๋อ อืม อืม
เรียกว่าแหมพอเราเห็นเราก็จะอดไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
<laughs> อดไม่ได้
ใช่ครับ
นี่แสดงว่าพี่สินนี่เก็บสะสมมาตั้งแต่เด็กเลยป่ะครับเนี่ย
ไม่ครับไม่ครับตอนเด็กๆไม่มีปัญญาครับถ้าพูดจริงๆเราก็ยังเด็กมากอ่ะแต่พอโตมาถึงตรงจุดหนึ่งปุ๊บที่เราพอมีกำลังซื้อเองหรืออะไรพวกนี้เองปุ๊บเนี่ยพอเราเห็นถ้ามันถูกใจเนี่ยเราก็ถึงจะค่อยค่อยเริ่มสะสมของเล่นที่เห็นส่วนใหญ่นี่น่าจะเป็นสิ่งที่เริ่มเก็บมาตอนที่เริ่มทำงานหาเงินเองได้แล้วมากกว่าครับ
อืม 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 อืมเยอะเหมือนกันนะครับพี่ผมแอบเห็นโอ้โห
<laughs> อย่าพูดคำนี้สิครับเดี๋ยวที่บ้านรู้
<laughs> ได้รู้วันนี้แล้วครับพี่
ต้องขอบอกกันเลยว่าถ้าอยากจะเล่นอะไรของพวกนี้มันต้องถือว่าเป็นของฟุ่มเฟือยนะมันไม่ได้ของจำเป็นจริงๆกับชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้น
<laughs> อ่า
ถ้าเราอยากจะสนใจของพวกนี้หรือเล่นหรือมีความประทับใจเนี่ย
ครับพี่
คงต้องลองพยายามหาวิธีเก็บเงินเองไม่ใช่ว่าอยากได้อะไรแล้วขอเงินคุณพ่อคุณแม่
เก็บเงิน พ่อขอหน่อย
หรือไม่งั้นก็ต้องไปทำอะไรแลกอ่ะเช่น
เอา ผมอยากได้พ่อ
เรียนให้ได้เกรดดีๆหรือช่วยงานบ้านหรืออะไรต้องมีมันต้องไม่เข้าแลกเปลี่ยนครับมันไม่ควรที่จะแบบว่าอยากได้อะไรก็ซื้อเอาเลยผมว่าอันนี้ก็ไม่ค่อยนี่ถ้าอย่างของผมทุกวันนี้มันจะมีอยู่2อย่างคือคุณค่าทางจิตใจหรือว่าเราชอบมันหรือเรามีความประทับใจตั้งแต่ในอดีตหรือมีอะไรสักอย่างหนึ่งหรือ2บางอย่างเราซื้อมันเพราะว่าเราทึ่งกับ
ใช่ไหมพี่ต้องเรียนให้ได้ดีๆอืม
ความเป็นเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมในการผลิตของเล่น
อ่า
ในสมัยนี้
พูดอย่างนี้แอบเห็นตัวนี้พอดีเลยนะครับน่าสนใจมากอันนี้คือตัวโปรดในตอนนี้เลยป่ะพี่
ครับ ครับผม ใช่ครับใช่ครับเพราะว่านี่เป็นตัว
ที่กำลังตื่นเต้นตอนนี้มัน
character BB-8 จาก Star Wars The Force Awakens
อ่า
คือตอนล่าสุดเลยแล้วก็
อืม
ตอนนี้ตัวเนี้ยตอนที่เราเห็นคลิปตอนที่เขาเปิดตัวมาตลอดเราก็บอกว่าโอ้ยมันต้องเป็นงาน CGI แน่นอนเป็นงานคอมพิวเตอร์กราฟิกซึ่งแบบว่า
อืม
มันไม่น่าจะเป็นจริงได้อะไรเงี้ย
ครับ
และในงานวันที่เปิดตัวไอ้ The Force Awakens ครั้งแรกเนี่ยที่นู่นน่ะนอกจากดาราที่เล่นมาแล้วเนี่ยดันปรากฏโฉมตัวนี้ที่เป็นตัวจริงๆ
นี้ด้วย
ออกมาเคลื่อนที่อะไรแบบแล้วทุกอย่างมันเหมือนในหนังที่เราเห็นเป๊ะเลยใช่ครับคือแบบว่าอ้าวถ้างั้นมันเป็นนวัตกรรมที่เป็นจริงได้สิการบังคับ
โอ้ เหมือนจริงเลยพี่หนึ่งต่อหนึ่งเลย โอ้
robot อะไรลักษณะอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นพอมันออกมาเป็นของเล่นปุ๊บซึ่งแบบว่าการเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยเหมือนในนั้นเป๊ะเหมือนย่อส่วนจาก1
อืม อ๋อ
ต่อ 1 ลงมาอีก
อันนี้คือไม่ใช่ figure ธรรมดาไหมพี่
ไม่ใช่ figure ครับมันเป็นหุ่นครับมันต้องบอกว่ามันเป็น
ขยับเคลื่อนไหวได้เลยนะ โอ้
droid อย่างหนึ่งเลยแล้วใช้ตัว
เป็น droid เป็นหุ่นยนต์เลยนะ
แอปบังคับผ่านโทรศัพท์ได้
อ๋อผ่านโทรศัพท์มือถือโอ้นี่ล้ำไปขนาดนั้น
ใช่ครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยมันมีทั้งโหมดที่เป็นแบบว่าถูกบังคับกับโหมดที่มันจะสามารถเคลื่อนที่ด้วยตัวเองเพราะมันมีระบบเซ็นเซอร์ในการสร้างแผนที่อะไรเงี้ย
โอ้โห เฮ้ยเจ๋งนะเนี่ย
อันนี้ในมุมผมถือว่าเฮ้ยมันเป็นนวัตกรรมอ่ะมันเป็นของที่แบบว่า เราควรจะสนับสนุนเขานะ
โอ้เจ๋งเลยพี่
<laughs> ในเมื่อเขาทำออกมาแล้วใช่ครับ
โอ้
แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราน่าจะมีความพอดีมีข้อจำกัดของมันอยู่ครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะขอเงินคุณพ่อคุณแม่หรือว่าจะเก็บเงินไปไว้เพื่อจะซื้ออะไรเนี่ยบางทีเราต้องดูให้มันมีความเหมาะสมด้วยครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามาตรงนี้จนทั้งแบบว่าส่วนอื่นต้องอดตังกินข้าวกินขนมเพื่อมาซื้ออย่างเงี้ยอันนี้ผมก็ไม่สนับสนุนละผมรู้สึกว่าไม่จำเป็นเราควรจะลักษณะที่ว่าเราทำอะไรได้ให้เกิดอะไรได้แล้วค่อยเก็บเงินตัวนั้นน่ะมาตรงนี้ดีกว่าครับ
อ่า อดกินข้าว อ๋อ อ่านะครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือแง่คิดดีๆนะครับจากพี่สินแห่งค่าย GDH นะครับคนดังในวงการของเราเอง
ครับ ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่สินยงยุทธทองกองทุนมากเลยครับพี่สวัสดีครับ
ครับผมครับยินดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดรากันเนส อัปเดตเลเวล 90 สู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เหนือกว่าด้วยสุดยอด skill combo dungeon ใหม่โหดกว่าอันตรายกว่า ทัพ monster สุดโหดพร้อมถล่มเหล่านักรบมังกร สู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ได้แล้ววันนี้
ผมแกล้งแพ้เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเหมือนผมคืนกำไรให้กับคนดู
หนาวไปหมดเลยเนี่ยตอนเนี้ย
อ่ะ
แล้ว
ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับ OTAKU LAND EP 8 ความสนุกแบบนี้นะครับ แล้วก็ตามสัญญานะแพ้หนึ่งครั้งก็เอาไปเลยกันดั้มฟรีนะครับนี่เลยก็อดกันดั้มสิบต่างสิบประจำบ้านนะ
อ่า อ่า
ก็ใครที่อยากได้นะครับก็ร่วมกิจกรรมที่หน้าแฟนเพจแล้วกัน
ตกทอดไปถึงใครก็ไม่รู้แหละเนาะและสำหรับใครที่ชอบความสนุกแบบนี้นะคะ
อ้าว
อย่างรายการของเราก็สามารถกด subscribe ได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดทุกอย่างให้ด้วย
กดแม่งหมดเลยทุกอย่าง
อ่า
เยี่ยม
แล้วก็มาติดตามรายการที่มีทั้งความสนุก มีทั้งเกมการ์ตูนของเล่นสุดมันแบบนี้ในรายการ OTAKU LAND ตอนหน้าค่ะ
โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ